เอาละครับ เปลี่ยนคู่ใหม่แล้วครับ สามสีเป็นผู้ เอาละครับ ส้มปล่อยนะครับ ส้ม ส้มปล่อย ส้มปล่อยดูชั้นเชิง สามสี คุมไว้ได้ กอดกันนัวเนี่ยครับ ถีบครับถีบ ส้มปล่อย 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 ส้มปล่อยตบหัวครับ ดึงหัวมากระชาก สามสีไม่ยอมแพ้ครับ สามสี สามสีแรงไม่ตกนะครับ เมื่อกี้สามสี ชกกับมอมแมมไป ส้มปล่อยตีหางปบแปบปบแปบ สามสีก็จริงนี่ครับ ลุยให้อีกแล้วครับ ไอ้ไอ้ มา มาเด้ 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 นี่แน่ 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 ผู้สังเกตการครับ ผู้ชกเมื่อกี้ หมอแมม ส้มปล่อย นะเหยียบพอดีกระโดดโจรเข้าใส่เป็นไงล่ะ ไอ้น่ะไอ้แน่ สามสีคุมเชิงได้ครับ อ่าอ่าอ่า เป้งหมดยกครับ